ขอหมอดูแผลหน่อยนะ
คุณหมอคะลูกฉันบ่นปวดหลังทั้งคืนเลยเป็นเพราะผ่าตัดไม่ดีหรือเปล่า
หมอดูให้นะ
ฉัน search ในเน็ตแล้วอาจเป็นหลอดเลือดหัวใจติดขัดหรืออาจเป็นเส้นเลือดใหญ่ฉีกขาดหรือไม่ก็ตับอ่อนอักเสบ โอ้โห โอ้ย
งำ ห่วงอันตีเธอลำไส้อักเสบอยู่กินของมันของเลี่ยนไม่ได้
บอกแล้วว่ากินได้แค่อาหารเหลวนี่คะ
อ๋ออาหารเหลว
อร่อยอ่ะ
แบบนี้กินได้แล้ว
เอ็กซเรย์ทรวงอกเห็นเงาอยู่ที่ปอดขวาพาไปทำทีซีสแกนเลยนะ
หมอคะหมอพูดต่อเลยแม่อัดไว้แล้ว
นี่คุณผู้หญิงคะขอโทษนะคะขอโทษห้ามอัดค่ะ
หัวขโมยขโมยทิชชู่ของฉันอีกแล้ว
เน่นี่ขโมยทิชชู่เธอ
ม้วนนี้ของฉันไงของฉัน
นี่ อย่านะ
ของฉันไง
เงียบหน่อยเงียบ มอร์ฟีนแก้ปวดได้แต่มีผลข้างเคียง คลื่นไส้หายใจช้าลงบางคนอาจจะติดเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้มั้ง
โอกาสติดมอร์ฟีนที่ใช้ในการแพทย์มีแค่ 0.03% ค่ะต้องฉีดเข้าเส้นเลือดใหญ่ปริมาณมากถึงจะมีปัญหาตอนนี้หมอจ่ายแบบกินให้เป็นปริมาณที่น้อยมากไม่มีปัญหาแน่นอน
ขอบคุณครับหมอ
หมอครับหมอหลานผมกินยาแล้วบอกว่าคลื่นไส้อยากจะอ้วก
กินยาแก้ปวดก็เป็นแบบนี้แหละค่ะอดทนหน่อยนะ
อ๋อ
อรุณสวัสดิ์คุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
หมอมาแล้วเหรอ
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว เก็บเตียงด้วยค่ะ
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะ หมอมาตรวจแล้วนะคะ เพิงยี่กวงเจ็บตอนปัสสาวะตรวจแล้วติดเชื้อที่หนังหุ้มปลายใช้ยาปฏิชีวนะแล้วแนะนำว่าหายแล้วควรผ่าตัดขลิบปลายทิ้ง
ให้แอดมิด รอให้หายอักเสบก่อนค่อยจัดคิวผ่าตัด ผู้ปกครองเขาล่ะ
เบบีฟัง
อ๋อ เบสซี่
อุ๊ยนายรับผิดชอบลูกใช่เหรอย้ายมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เธอเป็นแม่เขาเหรอ
ใช่แล้วเหมือนฉันไหมล่ะ
อ๋อเหมือน หนังหุ้มปลายอวัยวะของเด็กยาวไปนั่นไปข้างในสกปรกก็เลยอักเสบเนอะ
แต่เขาอาบน้ำทุกวันล้างสะอาดมากเลยนะ
อ๋อ มันจะคล้ายกับแขนเสื้อน่ะยาวหน่อยไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าแคบเกินไปถ้าข้างในสกปรกมันจะมีเชื้อโรควิธีแก้ปัญหาก็คือพลิกขึ้นมา ถ้าพลิกขึ้นมาไม่ได้ต้องตัดทิ้งไปตอนนี้หมอแนะนำให้ผ่าตัดขลิบปลายทิ้ง
ผ่าตัดขลิบปลายทิ้งเหรอโตขึ้นแล้วจะมีปัญหาเรื่องจีบหญิงหรือเปล่า
โอ้ไม่ต้องห่วงตัดปลายทิ้งไปก็เป็นพ่อคนได้มีผู้ชายหลายคนเคยขลิบแล้ว
จริงเหรอแต่คุณไม่ขลิบนี่ แล้วจะได้ขลิบเมื่อไหร่ล่ะคะพรุ่งนี้เลยได้ไหม
อ๋อต้องรอให้หายอักเสบก่อนถึงจะผ่าได้นะ
โอ้ย แบบนี้ต้องลาโรงเรียนหลายวันเลยนะสิ เสี่ยวกวงเดี๋ยวแม่จะกลับบ้านเอาการบ้านมาให้ลูกทำนะจ๊ะ
ลูกป่วยอยู่ให้เขาพักผ่อนหน่อยนะ
หนอนน้อยของเขาป่วยแต่สมองกับมือไม่ป่วยนี่นา
ก็จริงเนาะ โทมัสผู้ป่วยของนายผ่าตัดเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อเลือดไม่แข็งตัวตอนนี้อยู่ ICU กุมารเวช ยังควบคุมอาการได้ เอาไว้ผมจะตรวจเช็คอีกที
ดี
ต่อเลยไม่ต้องสนใจผม
ผอ.คะมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีอะไรหรอกแค่จะมาแลกเปลี่ยนกับทุกคนหน่อย ก็เลยมาฟังประชุม เป็นผอ.ไม่ได้อยู่แต่บนหอคอยงาช้างนะ ที่สำคัญคือเข้าถึงงานของบุคลากรด่านหน้าจริงไหมเอ๊ะต่อเลย
งั้นต่อเลยนะ แลรี่
อ๋อ ผู้ป่วยที่ผมรับผิดชอบไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าผมอยากคุยเรื่องของเถียนซือหาวที่มีอาการแผลฉีกขาดใน ICU กุมารเวช เป็นเพราะโรงพยาบาลหละหลวมเกินไปหรือเปล่าทำไมเจ้าหน้าที่ ถึงรับมือไม่ไหว แม็กซ์
ผมยังด้อยประสบการณ์ ไม่รู้จักพลิกแพลง
รู้ว่าตัวเองไม่เก่งถือว่าดีแล้วคราวหน้า อย่าลืมถามล่ะฮะ
ขอโทษครับ
ไม่จะกลับต้องขอโทษหรอก ความจริงพิสูจน์แล้วที่แม็กกังวลก็ถูกต้องเพราะว่าผู้ป่วยติดเชื้อหลังผ่าตัดจริง ถ้าจะเอาเรื่องผมนี่แหละที่ยืนกรานห้ามเลือดตรงนั้นผมก็ต้องรับผิดชอบ
ทำไมต้องให้แม็กซ์กับอาเฟิงรับผิดชอบต้นตอของปัญหาคือห้องผ่าตัดไม่พอใช้
นั่นสิห้องผ่าตัดฉุกเฉินให้คนนอกใช้ได้ยังไง
โทษทีฉันจัดการไม่ดีเองแหละ
จัดแจงห้องผ่าตัดไม่ดีบังเอิญเจ้าหน้าที่ขาดประสบการณ์กรณีนี้ไม่ค่อยเจอแต่ว่าครั้งเดียวก็เกินพอผมคิดว่าควรตรวจสอบดูมีเจ้าหน้าที่บางคนที่ทำหน้าที่ไม่ดีพอ ส่วนการจัดการห้องผ่าตัดนั้นผอ.โจ ไหนๆก็มาแล้วเอางี้ผู้บริหารช่วยอธิบายหน่อย
ความจริงแล้วผมก็เพิ่งรู้หลังเกิดเหตุ